รับอรุณกันเลยทีเดียวพี่น้องครับเพลิงโหมไหม้โกดังเก็บพลาสติกที่นอนอ่าอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับระทึก นะเวลาห้านาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่ามีเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บสินค้าโดยเพลิงในลุกลามเป็นวงกว้างประมาณสามไร่อย่างรุนแรงบริเวณถนนปัทมานนท์นะถนนเลี่ยงเมืองตำบลแสลงพันบ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์จึงได้ประสานไปยังรถดับเพลิงเทศบาลเมืองสุรินทร์รถอบต.สลักใด รถน้ำอบต.แก่ใหญ่รถน้ำอบต.นอกเมืองและรถน้ำมทบสองห้ารถน้ำอบต.บุฤษีและอำเภอใกล้เคียงกับกว่ายี่สิบคันครับระดมกันมาวันต่อไปขนน้ำมาพร้อมกับร้อยตำรวจโทสรกฤษท่ารักร่องสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสุรินทร์นะจึงได้ประสานรถดับเพลิง สารเคมีครับในพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมสนับสนุนนำ ที่เกิดเหตุพบเพลิงกำลังลุกไหม้โหมเลยวันต่อไปในโกดัง นะฮะเก็บสินค้าอย่างรุนแรงแล้วก็มีกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งขึ้นท้องฟ้าดำปื้อเลยวันต่อไปพวยพุ่งออกมาเป็นจำนวนหลายเห็นได้ชัดเจนจากระยะไกลนะซึ่งกับภายใน เป็นโกดังเก็บวัสดุพลาสติกนะครับ และกับบรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากพลาสติกอาทิถุงพลาสติกถังพลาสติกที่นอนตู้เสื้อผ้าซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีในการเผาไหม้บ้านที่อยู่ใกล้โกดังก็ซอยการขนของออกจากบ้านครับพร้อมกับทางผู้ป่วยติดเตียงและก็สัตว์เลี้ยงออกบ้านที่ปลอดภัยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและก็หน่วยกู้ภัยได้ระดมรถดับเพลิงนะครับกว่ายี่สิบคันเข้าฉีดสกัดควบคุมเพลิงกว่าสามชั่วโมงแล้วแล้วก็ถ้ายังบ่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้อยู่ระหว่างประสานรถดับเพลิงครับในพื้นที่ใกล้เคียงเข้าสนับสนุนอีกน้ำวันต่อไปพร้อมกันนี่ก็ย่างล่ำใหม่ติดกับบ้านใกล้เคียงสองหลังน้ำกันเบื้องต้นสาเหตุนะครับคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรโดยในขณะเกิดเหตุกะบ่มีพนักงานอยู่ในโกดังดังกล่าวชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้ที่เกิดเหตุครับเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มควันไฟนะครับลุกไหม้อย่างรุนแรงพร้อมกับเพลิงได้ลุกลามอย่างรวดเร็วครับประกอบกับในโกดัง ดังกล่าวเป็นวัสดุพลาสติกซะส่วนใหญ่และกับบรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากพลาสติกบ่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกถังพลาสติกที่นอนตู้เสื้อผ้านะซึ่งก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ว่าว่าเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเพลิงก็ได้ลุกไหม้ทั้งด้านในโกดังและก็ด้านนอกโกดังแล้ว แต่สันนิษฐานว่าต้นเพลิงเกิดขึ้นจากภายในโกดังเนื่องจากเป็นโกดังสังกะสีทำให้อุณหภูมินะครับภายในโกดัง สูงกว่าปกติหลายกว่าด้านนอกนะครับรวมทั้งทิศทางของลมพร้อมเด้จากด้านในโกดัง ไปหาล่ามด้านนอกพร้อมนะครับแล้วก็บ้านใกล้เคียงนะล่าสุดเมื่อเวลาแปดนาฬิกาครับก็ยังควบคุมเพลิงบ่ได้นายร่องรัฐจงอุตสาหนายอำเภอเมืองสุรินทร์ได้พร้อมด้วยหัวหน้าป้องกันบรรเทาสาธารณภัยพันตำรวจเอกเอกพงศ์บุญมณีผู้กำกับการสภ.เมืองสุรินทร์ครับมาควบคุมด้วยตัวเองเลยวันต่อไปท่ามกลางรถดับเพลิงนะเพิ่มเป็นกว่าสามสิบคันแล้วตอนนี้ในหลายพื้นที่นะครับค่าเสียหายเบื้องต้นคาดว่าบ่ต่ำกว่าสิบล้านเพิ่นว่าจังซั่นอันนี้คาดซื่อๆเด้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานว่าท่านได้เข้าไปตรวจสอบนะครับความเสียหายทั้งเบิดถ้ามีความคืบหน้านะเดี๋ยวเอามาเว้าโสเลสู่ฟังในโอกาสต่อไปนะครับ อีกข่าวหนึ่งพี่น้องครับน้องผัวคลั่งจากเป็นอย่างวิทยาคนคลั่งคู่มือนี่ครับหนึ่งชุมชนหนึ่งคนคลั่งนะว่าพิษแม่แต่หน่อยคำนี้วลีนี่วันต่อไปนะฮะหลอนยาครับพี่น้องครับคลั่งเหล้าได้จอบฟันพีสะไพดับแค้นจะแจ้งจับยาเสพติดพะนะเอาก็จะของไปเหตุแนวมันเป็นจังสั่นเนาะสิบห้ามิถุนายนสองห้าหกแปดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกายที่บ้านน้ำไคล่หมู่เก้าตำบลย่อมอำเภอท่าวังผานะครับจังหวัดน่าน จึงได้เดินทางไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุพบเพียงรอยเลือดเป็นส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บคือนางสมจิตอายุหกสิบปีแล้วเด้ถูกฟันด้วยของมีคมหลายแผลนำกันบาดเจ็บสาหัสเพิ่นว่านะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชแต่ทนพิษบาดแผลบ่ไหวครับเสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะโดยผู้ก่อเหตุทราบชื่อคือนายคำแหงอายุห้าสิบแปดปีครับซึ่งก็เป็นน้องสามีนี่แหละนะครับของผู้เสียชีวิต หลังก่อเหตุก็ได้หลบซ่อนตัวอยู่ในบ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับชาวบ้านซอยกันเจรจาเกลี้ยกล่อมโยกเยกเอ่ยกว่าสองชั่วโมงนะครับก่อนที่นายคำแหงนะครับจะย่อมมอบตัวได้ที่สุด จากการสอบสวนตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบจอบนะครับ ที่ใส่ในการ เป็นอาวุธก่อเหตุในครั้งนี้ซึ่งตำรวจก็ได้ยึดไว้เป็นหลักฐานล่ะครับ จากการสอบถามในเบื้องต้นทราบว่านายคำแหงนี่โกรธแค้นนางสมจิต และก็ญาติญาติพอคิดว่านางสมจิตนั้นแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ในคดียาเสพติดจนต้องติดคุกมานานถึงสองปีนะครับและก็ได้ประกาศว่าจะฆ่าให้ตายทั้งครอบครัวเมื่อพ้นโทษผลว่านะซึ่งก็หลังพ้นโทษออกมาก็ได้มาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุนั่นละแต่มีอาการจิตเวชนะเนื่องจากเสพยาเสพติดมาเป็นเวลาโดนแพทย์จึงให้กินยาแต่คาดว่าบ่เคยกินยานะครับแต่ว่าหันเสพอยู่แต่ว่าตยารักษาเจ้าของบ่กินนะครับในตอนเกิดเหตุนั้นนางสมจิตได้บอกว่าจะไปเอาหน่อไม้ในสวนนะครับตอนเวลาประมาณแปดโมง แล้วก็เงียบหายไปจนเวลาเก้าโมงสามีเห็นว่าหายไปโดนผิดปกติผิดสังเกตก็เลยได้ ออกมาตามนะครับจนมาเห็นผู้ก่อเหตุถือจอบแล้วก็ฟ้าวลบเข้าไปในบ้านเกิดเหตุนะครับเห็นมีเลือดติดมานำจึงได้ค้นหารอบๆบ้านพบกองเลือดจำนวนหลายตกอยู่ในแท่งน้ำนะครับ บางส่วนติดฝาบ้านพร้อมนะครับโอ้เราก็สิ โอ้บอกบ่อยากถึกคิดสภาพเลยพี่น้องครับจึงตามรอยเลือดไปจนพบนางสมจิตนะครับถูกลากมาถิ่มบริเวณป่ากล้วย ซึ่งกะจึงรีบนะแจ้งเจ้าหน้าที่และก็นำตัวผู้ตายส่งโรงพยาบาล เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับยังบ่ทันได้แจ้งข้อกล่าวหาครับนะครับเนื่องจากผู้ก่อเหตุเว้าจาบ่รู้เรื่องและก็ปฏิเสธว่าบ่ได้ก่อเหตุ <laughs> ทำการตรวจปัสสาวะนะครับบ่พบสารเสพติดอิหยังนะจึงได้นำตัวส่งรักษาที่แผนกจิตเวชโรงพยาบาลน่านครับรักษาชีวิตเราไว้เราสิเป็นอันตรายครับนะครับโอ้ตะลิโตนเนาะคนเฮานี่แหละปัญหายาเสพติดเป็นหยังเจ้าหน้าที่เพิ่นถึงกวดขันนะครับย้อนจังสี่ครับเอาไปเบิ่งข่าวนี่พี่น้องครับจะบุกจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยึดเงินสดรถหรูกว่า เก้าแสนบาทนะครับอยู่ไสระบาดที่นี่เขามาตั้งในประเทศไทยเขาบ่แมนอีหลีพี่น้องครับสิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดมื้อนี้พันตำรวจเอกอเนกสะท่องอยู่ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาครับระดมกำลังสืบสวน เปิดปฏิบัติการครับเป็นปฏิบัติการลับจับกลุ่มขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติสัญชาติจีนนั่นเห็นบ่อยู่มีอิทธิพลหลายได้จีนนี่คู่มือนี่พร้อมผู้ร่วมขบวนการชาวไทยเห็นบ่ขันคนไทยบ่เปิดทางให้นะบ่โลภนะครับนะอาชญากรอาชญากรรมมูนี่ก็บ่เกิดขึ้นในบ้านเฮานะครับยึดของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือรถยนต์และก็เงินสดรวมมูลค่า เก้าแสนบาทนะถือว่าเป็นกรณีปิดฉากเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์นะครับข้ามชาตินะที่แฝงโตอยู่ในเมืองท่องเที่ยวชื่อดังนะเสียชื่อบทเดแนวมูนี่โดยการสืบสวนในคดีนี้ครับเริ่มจากการเก็บข้อมูลพฤติกรรมของอต้องสงสัยของกลุ่มบุคคลชาวต่างชาติที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่เมืองพัทยากระทั่งพบว่ามีหลักฐานชัดเจนเจ้าหน้าที่จึงได้นำหมายจับหมายศาลจังหวัดพัทยาครับนะเข้าจับกลุ่มนายจูอายุยี่สิบเก้าปีสัญชาติจีนครับในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนฟอกเงินและกระทำความผิด ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์จากการตรวจค้นสามารถยึดของกลางได้หลายรายการบ่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับจำนวนหลายรถยนต์ส่วนตัวและก็เงินสดจำนวนหลายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการหลอกลวงเหยื่อผ่านระบบออนไลน์นั่นแหละนะครับหลังจับกลุ่มชุดสืบสวนก็ได้ขยายผลอย่างต่อเนื่องนำไปสู่การจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการเป็นชาวไทยอีกสองคนนะครับได้แก่นางสาวอรพันธ์อายุยี่สิบปีและก็นายผู้วนาถ อายุยี่สิบสองปีนะครับวัยรุ่นสร้างโตนะแต่ว่าสร้างโตพิษๆแบบนี้ย่อมเป็นสมุนลูกสนุปปี้นะครับของต่างชาติแบบนี้ก็โอ้ยบ่ไหวเด้ไปเบิ่งเอาเด้อสนุปปี้เป็นนี่ยังแล้วก็เออ พันตำรวจเอกอเนกสะท่องอยู่ครับเพิ่นได้เปิดเผยว่าการจับกุมครั้งนี้บ่เพียงยุติการกระทำผิดของกลุ่มคนบางกลุ่มแต่ก็ยังเป็นการ ตัดวงจรของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่อาศัยประเทศไทยเป็นฐานปฏิบัติการโดยเจ้าหน้าที่จะเดินหน้าครับขยายผลเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงไปให้ถึงขบวนการฟอกเงินในต่างประเทศพร้อม ปฏิบัติการครั้งนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของเจ้าหน้าที่ไทย ในการรับมือกับอาชญากรรมไซเบอร์ที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบอย่างต่อเนื่องครับและก็จะบ่ยอมนะครับให้ประเทศไทยกลายเป็นแหล่งกบดานของมิจฉาชีพจากต่างชาติอีกต่อไปโอ้ยนะครับสนับสนุนครับดีใจนำ แนวนี้แบบนี้มันต้องยังซี่ครับนะครับเขาเคยเห็นแต่ในหนังสมัยก่อนเนาะนะครับตำรวจนี่เป็นที่พึ่งพิงของประชาชนเนี่ยปลอมตัวเข้าไปในแก๊งมิจฉาชีพแน่แก๊งนะครับอาชญากรรมแน่นะครับเพราะถ้าตอนหนังจบนี่ผมพันตำรวจเอกผมร้อยตำรวจเอกอุ้ยนางเอกยิ้มปุยๆเลยนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่นางเอกสิเป็นลูกเจ้าพ่อเด้เนาะสมัยก่อนเนาะนะครับแต่ว่าพอทำผิดกับส่วนพ่อมันต่อไปลูกสาวก็นะฮะต้องได้รับการดูแลจากพระเอกซึ่งเป็นส่วนใหญ่พระเอกเนี่ยมักสิเป็นเจ้าหน้าที่นะครับนะที่ปลอมตัวไปนะเป็นจังสั่นนะครับสมัยก่อนเป็นจังสั่นสร้างแรงบันดาลใจให้อยากเป็นตำรวจอยากเป็นสายลับเด็กคู่มือนี่ <laughs> นะครับมีแต่ผู้บ่าวกับผู้บ่าวเสียงตาหน่อยใส่กันยิ้มปุยไป <laughs> ส่วนใหญ่ว่าสิเป็นจังสั่นเนาะนะครับว่าแต่ละครซีรีส์ต่างๆครับส่วนใหญ่เป็นจังสั่นครับผู้บ่าวเสียงตาหน่อยใส่ผู้บ่าวยังเสีย <laughs> ตามนั่นครับเพื่อนๆกันไปยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอีหยังก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นละนะไปอีกจักข่าวหนึ่งครับเกี่ยวกับอาหารการกินนี่กะข้าวหมูแดงงานศพทำผิดครับชาวบ้านกว่าร้อยไร่หากและหากแรงท้องเสียรุนแรงเพิ่นว่าจังสั้นนะครับสงสัยเตรียมไว้ตะโดนเนาะพี่น้องเนาะเตรียมไว้ตะเศร้านะครับชาวบ้านกว่าร้อยคนหากแหลหากแรงพี่น้องครับท้องเสียอย่างรุนแรงหลังรับประทานข้าวหมูแดงที่แจกในงานศพไปบ่ถึงสองชั่วโมงบางรายต้องเรียกรถพยาบาลเพราะอาการหนักครับ วันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุชาวบ้านในพื้นที่หมู่ห้าหมู่หกตำบลคือเวียง นะครับอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาจำนวนกว่าหนึ่งร้อยไร่มีอาการปวดท้องครับหากแหลหากแรงท้องเสียอย่างรุนแรงนะครับอุจจาระหกเลี่ยราด หลังจากรับประทานข้าวหมูแดงที่แจกในงานศพของชาวบ้านรายหนึ่งครับเมื่อช่วงแลงของวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะจากการสอบถามผู้ที่ได้รับผลกระทบระบุว่าอันอาหารดังกล่าวเป็นข้าวหมูแดงครับที่มีการจัดเตรียมโดยทางเจ้าภาพและก็แจกจ่ายให้กับแขกเรือที่มาร่วมงานศพประมาณเจ็ดร้อยกล่องปาดโถแต่ว่ามีผลกระทบร้อยกล่องนะครับแสดงว่าร้อยกล่องเนี่ยมันอาจจะมีเชื้อนะครับหลังรับประทานไปได้ประมาณสองชั่วโมงหลายคนก็เริ่มเหลวซ้ายเหลียวขวาครับท้องห้องโจกจากโจกจากอกอากอกอากนะครับแล้วก็มีขาซึกประชิดกำแพงพี่น้องเอ้ยแต่ละคนเหลียวหาแต่ห้องส้วมห้องน้ำซะแล้ว <laughs> บางคนก็ถึงขัดถึงขั้นกับหักและหักแรงครับเวียนศีรษะม้วนอยู่ในท้องคลื่นไส้นะครับบางรายถึงขั้นต้องเอิ้นรถพยาบาลเพราะว่าอาการหนักถึงขั้นอาเจียนนะครับท้องเสียอุจจาระร่วงพลั่งพลู ทางด้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขออกเตือนเนื่องจากอากาศในช่วงนี้มันร้อนเด้ร้อนจัดอาหารมันบูดง่ายโดยเฉพาะเตรียมอาหารจำนวนหลายๆนะครับเป็นอาหารกล่องยิ่งสิต้องระมัดระวังอีหลีส่วนใหญ่จะมีอาการที่เกิดจากอาหารเป็นพิษซะส่วนใหญ่คาดว่าเกิดจากอาหารปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียหรือว่าบูดเสียเนื่องจากสภาพอากาศร้อนจัดพร้อมทั้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังในเด้อเรื่องการจัดเตรียมและก็เก็บรักษาในช่วงหน้าร้อนครับโดยเฉพาะเห็ดจำนวนหลายๆให้คนจังสิอันตรายครับเนาะถ้ามันเกิดแพร่เชื้อใส่กันแล้วนี่ขนาดเป็นอาหารสุกเด้พี่น้องครับข้าวหมูแดงนี่ถือว่า อาหารสุกเด้นะบ่แม่นลาบลู่วันถอยยังเป็นขนาดนี้นะฮะต้องระมัดระวังอีหลีวันต่อไปกินหยังต้องระมัดระวังก็ขอให้หายเจ็บหายป่วยเร็วๆก็แล้วกันผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่าโอ้ท้องเสียนี่อันตรายครับพี่น้อง